นี้จะทำน้ำพริกปลาทูนะคะ ปลาทูตัวใหญ่ค่ะ นี่ เอาไปห่อใบตองย่างไฟนะคะ ย่างไฟแล้วก็แกะเอาก้างออกเนี่ยค่ะเราก็ใช้แต่เนื้อนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมเผา หอมเผา พริกสีต่างๆคั่วใช้พริกขี้หนูสดปนด้วยนะคะ มันจะได้หอม วันนี้พอดี เรามีมะขามอ่อนนะคะ เห็นไหมคะ เรามีมะขามอ่อน เราก็เลยใช้มะขามอ่อนเนี่ยตำใส่เข้าไปด้วย ฉะนั้นเดี๋ยวเวลาจะใส่นะส้มมะนาวอะไรต้องระวังนะคะ เนี่ยค่ะ เราย่างไฟเสร็จพริกแล้วก็มาแกะเปลือกออกเป็นบางส่วน แล้วเราก็เอากระเทียมตำ เนี่ยค่ะ กระเทียมเนี่ย เอาลงไปตำ นะคะ กระเทียมลงตำ กระเทียมตำ แล้วก็ พริกนี่ อย่าโขลกละเอียดนะคะ จะไม่อร่อย โขลกหยาบๆค่ะ แล้วก็ใส่หอมค่ะ อย่าโขลกละเอียดนะคะ โขลกหยาบๆค่ะ โขลกหยาบๆค่ะ แล้วก็ใส่น้ำส้มจี๊ดหน่อยนะคะ น้ำส้มจี๊ดหรือมะนาวนะคะ คลุกไว้ เพื่อจะดับกลิ่น นะคะ ตอนนี้ก็มีมะขามที่ตำไว้นะคะ ก็เอามะขามเนี่ยมาใส่หน่อย ใส่เนื้อปลาทูค่ะ ใส่เนื้อปลาทูคลุกๆ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ แล้วก็ชิมเอานะคะ ชิมเอาตามชอบนะคะ ถ้าเผื่อคนชอบหวานจะใส่น้ำตาลปี๊บนิดก็ได้ หรือจะใส่ส้มเขียวหวานบีบก็ได้นะคะ ค่ะ นี่เสร็จแล้วเห็นไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ วันนี้ เจียวหมูสามชั้นไว้ เป็นกับแกล้มนะคะ เนี่ยนะคะ น้ำพริกปลาทูแต่เราใส่มะขามอ่อนด้วยนะคะ ผักจิ้ม ก็มีมะเขือพวงมะระสายบัว ผักกาดขาวแครอทก็แล้วแต่เราชอบนะคะ